เราก็พอรู้แล้วค่ะว่า คุยของของย่าเนาะ เราเป็นนักเรียนเราก็ ก็มีเพื่อนๆครีเอเตอร์ ก็แนะนำค่ะก็ค่อยๆเรียนรู้ไป ทีละอย่างทีละขั้นทีละตอนเนาะค่ะ ไม่ดูไลฟ์สดตรงหน้าฟีดหรือเปล่าเนาะ เราไปดูตรงช่อง อยู่เหนือพิษณุโลกอีกใช่ไหมคะ อุตรดิตถ์ แต่ป้าเคยไปอยู่พิษณุโลกเนาะ สวัสดีค่ะ หนึ่งดวงตาสองดวงตา เข้ามาควรจะติดแฮชแท็กยังไงเนาะค่ะ เดี๋ยวให้เพื่อนๆเข้ามาก่อน เพื่อนๆคนไหนเป็นสองแค่ แค่สองหรือว่าสามคอมเมนต์ก็พอค่ะ ท่านก็แนะนำมาอย่างนี้ค่ะ ท่านค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ ยังหนาวอยู่ไหมเนาะที่ด่านขุนทด <coughs> น้ำเสร็จผิวแห้ง เป็นยังไงบ้างเนาะทานข้าวแล้วยัง ที่เขาเรียกว่าโดนทำโทษนะอ๋อค่ะ โดนระงับคอมเมนต์ แล้วอย่าง
ยี่สิบบาทค่าน้ำเปรี้ยว อีกยี่สิบค่าขนม
ทุกคนเขาก็รู้ว่าเรา ทำคลิปเนาะ เล่นเรียลเนาะน้ำเสร็จผิวแห้ง เป็นยังไงบ้างเนาะทานข้าวแล้วยัง ถ้าเราคอมเมนต์เยอะ เยอะก็ไม่ได้อย่างนี้ใช่ไหม บางทีก็เลื่อนไปก็เจอเพื่อนๆมือใหม่ที่ ยัง ติดแฮชแท็ก อ๋อค่ะ <laughs> ที่สุรินทร์นี่ไม่ตกเลยค่ะ ยังไม่ตกเลย สักครั้ง เนาะเข้าใจตามนี้เนาะค่ะ ค่ะ อ่า เป็นคำ ที่เข้ามาให้กำลังใจป้าเนาะค่ะ ค่ะขอบคุณคำแนะนำดีๆเนาะค่ะ ก็ก็อยากจะผ่าน หลับกันหมดแล้วมั้ง สวัสดีนะคะ เป็นสองแค่ แค่สองหรือว่าสามคอมเมนต์ก็พอค่ะ ท่านก็แนะนำมาอย่างนี้ค่ะ ท่านที่อุตรดิตถ์ สามปีแล้วอืม อืม เดี๋ยวเราจะเลิกตอนนี้เดี๋ยวเขาก็หัวเราะเอา เราต้องสู้ สวัสดีค่ะ ใคร ใครแวบๆเข้ามา หกสิบยังแจ๋วอ๋อน้องน้องไม่ได้อ่า เล่นเรียนเหรอคะ หมดอายุหรือเปล่าเนาะ ปิดกั้น ไม่มองปิดกั้นการมองเห็นเลย
จะยืนตรงนี้ ช่วยหนู
ค่ะก็เล็กๆน้อยๆจากป้าค่ะ และเมื่อกลางวัน น้องบอยอยู่ด้วยไหม เห็นน้อง หกสิบยังแจ๋ว
แย่นี่มันดูมันเป็นแผลดู
ยังไม่ตกสักครั้งเลย มะม่วงก็จะไม่ติดผลนะเนี่ย ดอกเยอะ ดูใครก็รู้ใครก็เห็น เหงาไหม เหงาไหม เหงาไหมเนาะ สวัสดีค่ะ <laughs> สวัสดีน้องสาวคนสวย ลบรอยเหี่ยวย่นค่ะ เพื่อนๆหนังสือจะขึ้นเป็นสีฟ้าค่ะ เราก็ติด ติดให้ตรงกับคลิปของเรานะคะ ก็อธิบายไป ก็อยากเก็บนาทีเนาะ อยากเก็บนาทีค่ะ เอ ไอ จ้า ส่งเพื่อนๆมาดูหน่อย ไม่ได้ไปดูในกล่องข้อความเลยเนาะอ๋อ น่าจะปิดกั้นการมองเห็น โอ้ย แจ๋วเลย หกสิบยังสวย โดนทำโทษโดนปิดกั้นอะไรอย่างนี้หรือเปล่า เอ ไอ ปิดการมองเห็นจริงๆเนาะ ป้าทำอะไรผิดเนาะ ไม่เข้าใจเหมือนกันเนาะว่าป้าทำอะไรผิด
ยี่สิบบาทค่าน้ำเปรี้ยว อีกยี่สิบค่าขนม
เพื่อนๆก็เช้าตอนเช้าประมาณตีสามตีสี่ก็ต้องลุกส่งหลานไปโรงเรียน ไปขึ้นรถ เราเข้าไปดู ไม่รู้ใครจะเข้าไปให้กำลังใจใครเนาะค่ะ เอ ไอ ปิดการมองเห็นจริงๆเนาะป้าทำอะไรผิดเนาะ ไม่เข้าใจเหมือนกันเนาะว่าป้าทำอะไรผิด